มาต่อด้วยโรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์นะครับ ว้าว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
ภาพสวยมาก
พระทรงเนาไทยชาติด้วยศาสตร์ศิลป์ สมพระนามพระวิสิตศิลปิน สองสรรเสริญมิสุดสิ้น องค์สิรินธร
โหดูสวยไปหมดเลยอ่ะ
ภาพภาพหนึ่งที่ซึ้งตรึงดวงใจ ประชาไทยในพระบารมีพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาทรงพระปรีชาสูงส่ง จักรีราชวงศ์ทรงเป็นมิ่งขวัญ ประชา
โอ้ เมื่อกี้สวยมาก โอ้โหแดนเซอร์กี่คนเนี้ย
องค์นารีศรีพไทยก้องลา ด้วยพระ ปรีชามหาศาลทรงดำเนินย่างรอยพระบาท ประพาส ถิ่นไทยทั่วทุกแดนดินตามรอยยุคลบาทแห่งองค์ภูมินทร์
โอ้โห
ปัดทุกข์ปวงภัยสูญสิ้นด้วยพระทัยเมตตา
โอ้ โอ้ my god สวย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  ทุกอย่างมันดูแบบสว่างมากคือแบบว่า สวยอะ วันเนี้ยโรงเรียนจอมสุรางค์ถ่ายสวยมากเอาจริง
น้อมใจเชิดชูพระทรงปรีชาเชี่ยวชาญภาษาท่านทรงเป็นองค์ศิลปิน
ๆโอ้นักร้องสวยเสียงเพราะ
เอกองค์ด้านดนตรีเชื่อมไมตรีทุกถิ่น ทั่วโลกได้ยินยกย่องพระนามเกลือเกรียงไกร
อืม
ทรง เป็นขวัญใจ ไทยชาติเหล่าราชซึ่งในพระองค์เหลือเกินทรงเป็นร่มโพ ตระหง่าน แผ่กันกิ่งใบทั่วทุกแดนดิน สืบสานการดนตรี กวีศรี ศิลป์เป็นแรงให้ศิลปินสร้างงานศิลป์ทั่วแผ่นดิน ไทย
ว้าว เออ ต้องมีลิเกด้วยนะ
สุภางคี วิสิตศิลปิน ทั้งศาสตร์ศิลป์ ทรงอุปถัมภ์ คีตะดนตรีกวีวรรณกรรม ถ้าช่วยชี้นำรอบด้าน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ทรงสูงสง่า งามตระการ
โหภาพทุกอย่างมันดูสวยหมดเลยเว้ย เออ
เราชาวไทยล้อมรวมดวงจิต
อืม
เชิดบูชิต องค์ราชกุมารีเชิญเทวันเทพไทยทุกที่ บารมี แห่งองค์สยามเท
จัดหนักจัดเต็มมาก
วา ประทานพระพรประเสริฐ
โอ้โห
เลิศไกลใต้ฟ้า ให้องค์ขวัญใจประชาขอ พระองค์
อือหือ โอ้โห
ทรงพระ เจริญ
โหชนะแล้วป่ะ วันนี้ชนะแล้วป่ะ โอ้ เฮ้ยมันดูสว่างมาก สำหรับโรงเรียนจอมสุรานะครับสิ่งที่ชอบนะครับก็คือตั้งแต่ฉากแรกเลยอะที่เปิดตัวมานะฮะ เลื่อนเปิดมานะฮะแล้วก็มีนักอ่าแดนเซอร์นะคะยืนเรียงอยู่โอ้โหคือเป็นภาพที่สวยงามมากนะคะ และก็เป็นแบบว่าฉากที่แบบว่าโอ้โห ฉากไหนอะ ฉากที่มีรูปพระเทพแล้วก็ก้มกราบคือ โอ้มันทัดใจมากๆเลยอะแล้วคือแบบว่า มันสวยมากคือภาพคือแบบว่ามันสวยที่สุดเลยอะคือ เนี่ย คือมันยิ่งใหญ่มากเข้าใจปะความว่ายิ่งใหญ่แล้วก็ โอ้โหภาพแต่ละภาพคือสวยมากแต่ละท่วงท่าไม่ว่าจะเป็นการอะ move เข้า move ออกของอ่ะแดนแดน น้องๆแดนเซอร์เนาะก็ถือว่าทำได้ smooth ดี โอ้โหยอมใจนะฮะสำหรับอ่าผู้ฝึกสอนนะฮะแล้วก็น้องๆด้วยวันนี้น้องๆเก่งมากๆโอ้โหแบบ ยืดสุดแขนลำสุดแขนเต้นสุดแขน คือแบบว่า มันดูแล้วมันแบบว่าอิ่มอกอิ่มอกอิ่มใจอะสำหรับคนดูนะอ่ะ ก็ขอปรบมือให้กับอ่าครูผู้ฝึกสอนนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่าน้องๆด้วยแล้วแต่ก็แล้วแต่นะฮะก็ถือว่า เป็นทีมที่สมบูรณ์แบบมากนะครับสำหรับอ่าเป็นโชว์ที่สมบูรณ์แบบมากสำหรับโชว์หนึ่งเลยทำให้ เออคนทางบ้านดูแล้วรู้สึกว่า เนี่ย มันสวยมาก คือทุกๆฉากอะ ทุกๆฉากอะมันจะมีแบบว่า หนึ่งสองสามที่ว่าเอ้ยมันต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งที่แบบว่าน่าติดตามแล้วว่าร้องว้าวได้ตลอดอะ คือเนี่ย เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะ แล้วภาพทุกอย่างคือเฮ้ย ก็ถือว่าทำผลงานออกมา ได้ดีเลยทีเดียวนะฮะสำหรับโรงเรียนจอมสุรางค์อุปถัมภ์นะครับ แล้วก็มีตอนหนึ่งนะครับอ่า อะไรนะเป็นชุดอ่ะลิเกที่ออกมารำนะคือแบบว่า ห้าคนที่ทำข้างหน้าเนี่ยคือแบบว่าเอาอยู่มากๆเลยนะ เอาจริงๆทำไมอุ๊ยทำไมภาพมันสวยขนาดนั้นนะและ นักร้องนะฮะนักร้องคือสวยมากๆสวยที่สุดสวยที่สุดสวยที่สุดร้องสวยที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูภาพรวมแล้วมันเข้าไปกันในทางเดียวกันอะคือมันทำให้เราแบบว่าอุ๊ยฉากต่อไปจะเป็นยังไงนะเออแล้วมีช่วงสุดท้ายเนาะที่แบบว่า คือมันสวยมากแล้วน้องเขาก็ร้องเพราะมากคือแบบว่าเฮ้ย นี่ฉันอยู่ในสวงสวรรค์หรือเปล่าเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูสวยงามไปหมดเลยอ่ะมันดูแบบว่ามันดูส่งมากสำหรับโชว์เนี้ยเอาจริงๆ แล้วดนตรงดนตรีนะที่แรก
ว่ารักในเพลงลูกทุ่ง
ดนตรีคือ
จะอยู่ในกรุงอยู่นาหรือป่าเขา
ทำได้ดีมากนะฮะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับโรงเรียน
จะอยู่ตึกสูงริมทางในทุกลำเนา
จอมสุรางอุปถัมภ์นะครับก็ สู้ๆนะสำหรับวันนี้ก็จะแพ้หรือชนะก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
มีเสียงเพลงคำขาน เบิกบานรื่นรมหรือว่าตรมเศร้า
แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ
เป็นท่วงทำนองที่คล้องจองใจเรา
สู้ๆนะครับ